ครับก็ทางเจ้าภาพก็ ให้ผมเรียนเชิญครับบรรดาแขกผู้มีเกียรติครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
สวยสวย
เพื่อรับประทานอาหารนะครับ
หันหน้ากล้องหน่อยลูกเจ๋อหันหน้ากล้องหน่อยค่ะ ให้ภาพเคลื่อนไหวนะคะ โอเคครับ ยิ้มหน่อยแล้วบอกเจ้าสาวยิ้มนิดนึง โอเคครับ
สวยเนี่ยกำลังกินเนี่ย
สวยนั่นน่ะนะ โอเคครับ ตามธรรมชาติเลยครับ กำลังกินเลยนะสวัสดีครับ
ขาย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหสวัสดีค่ะ
อาศัยมาใครอ่ะ
แล้วอ่ะเอาอะไรกินนะครับ
มาใคร
ดีครับสวัสดีครับนะ โอ้ย
อยู่ตรงนู้น
เออ
ครับเหลืออีกหกนาทีครับ
ครับ ธรรมชาติธรรมชาติ ขออนุญาตนะเก็บภาพสวยๆคนต้นไม้อ่ะยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยค่ะ
และท่านใดที่จะไปร่วมนะฮะตั้งขบวนขันหมากก็เรียนเชิญนะครับ
จะจ้าข้าวข้าวไปไหน
สาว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 ๆยิ้มนะหัวโปกหัวโปกโอ้โหดูดิ เกือบ ไม่รู้ไม่รู้ได้ภาพหรือเปล่าช็อตเนี้ย อ่า
ไม่อาจจะได้ตอนต้นเลย
ต้น สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย เฮ้ยสวัสดีเออไอ้หล่อลูกหล่อไอ้หนู เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพนะ อ่าหล่อๆทุกคนเฮ้ยจ้า น้องแดง ร้องเพลงยัง
ยังค่ะ
ขอเพลงแรกและเพลงสุดท้าย
หนูก็เพิ่งเดินทาง
เออ
เอาอีกแล้ว
หาเสียงหาเสียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงนะ
จ้า น้องบึงสบายดีนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเพื่อนหน่อยนะครับกำลังเคี้ยวกำลังเคี้ยวธรรมชาติเลยธรรมชาติเลย ธรรมชาติจ้า
ยาย ยาย ยาย
เห็นนะ
บอกให้กินก่อน